ก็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 ดีนี่ การทรงตัวกันแล้วมันโอเค
มันก็ต้องดีอยู่แล้วอะของมันเป็นมาจากญี่ปุ่นอะ
เนี่ย วางท้องวางเท้าพอคล่องๆแล้วก็ดีเนี่ยเปิดข้างหลังข้างหลังได้
Suzuki อะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนเพิ่มความเร็วนี้มันแค่สอง
อ๋อเวลาพอพอไม่เร่งมันก็หยุดเลยนะ
ค่อยๆไปนะครับ
เดี๋ยวก็กระแทกมันได้
ไปได้ ไม่ต้องเท้าลงไปเลย นั่นแหละลงไป เลี้ยวขวาสุดอย่าเท้าลงดิ
ไม่เอา เลี้ยวขวามันจะไปได้ไง
อ้าวทำไมจะไปไม่ได้ถอยหลังไป
อ่ะเดินหน้าไป
ถอยหลังไปดิ
เดินหน้าไป
ไม่เอาถอยหลังไป
ถอยทำไมอ่ะ
ก็ถอยไปนู่นไง เปิดแรงๆหน่อย
ไม่เอาจะไปแรงอะไรของเพิ่งไม่เคยนั่นมันก็จะให้ปล่อยปื๊ดๆเดี๋ยวมันก็กระแทกหน้าเท่านั้นแหละ
โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห
อ๋อมามันนุ่มดีเนี่ยนะ
มันมีโช้คมันจะไม่นุ่มได้ไงอ่ะ ไปดิ ไหนลองขึ้นเนินนี่ดิ ขึ้นเนินนี่ดิ ขึ้นไหวป่ะ
ก็ขึ้นไปทำไม
อ้าวขึ้นเฉียงเฉียงน่ะมันขึ้นไหว ไหนเพิ่มเพิ่มความเร็วดิเพิ่มความเร็ว
มันก็แค่นิดเดียวเอง
เพิ่มความเร็วก่อน เพิ่มอีกดิ
สุดแล้ว
แล้วจะไปไหนน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำเป็นซิ่งทำเป็นซิ่งโอ้โห
อ๋อมันไม่ล้มอ่ะนะ
มันไม่ล้ม โอ้โหโอ้โหนี่มันเร็วกว่าเดินอีกอ่ะเนี่ยโอ้โหทำเป็นเลี้ยวเร็วโอ้โหทำเป็นเลี้ยวเร็วโอ้โห
โอ้ตีโค้งตีโค้งโอ้โห
โอ้โห
ก็ดีนี่นะไม่เอาเหรอ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ไม่เห็นเป็นไรนี่มันนิ่มกว่าไอ้ตัว เอ ที วี ที่ตามไปแล้วนี่มันไม่มีเกียร์ว่างเหรอ
ไม่มี
อ๋อมีเดินหน้ากับถอยหลัง
ใช่
อืม
อันนี้อันนี้เลี้ยวซ้าย ไฟมันก็เปิดเลี้ยวทั้งหน้าหลังเนี่ย
อืม อืมอืม
เลี้ยวขวา
อืม
แล้วนี่ก็แต่
อืม แต่เบรกมันไกลไปหน่อยนะนี่คืออะไร ล็อกเบรก
ล็อกเบรกมือไง
อ๋อ
เบรกมือล็อกได้
นี่ไปไม่ได้แล้วอ่าทำไมไปอ่ะ
ก็ไม่ได้ล็อกไง